สงครามเกาหลีถือเป็นสนามรบแรกๆระหว่างฝ่ายโลกเสรีที่นำโดยสหรัฐอเมริกาและฝ่ายคอมมิวนิสต์ที่นำโดยจีนและสหภาพโซเวียต สงครามนี้กินเวลานานถึงสามปีมีทหารและพลเรือนเสียชีวิตเกือบห้าล้านราย สำหรับประเทศไทยมีการส่งทหารกว่า หนึ่งหมื่น นายจากสามเหล่าทัพเข้าร่วมในฝ่ายสหประชาชาติเป็นชาติแรกของเอเชีย ตลอดสงครามประเทศไทยได้แสดงความกล้าหาญและทุ่มเทต่อภารกิจจนเป็นที่ประจักษ์ถึงขนาดได้รับฉายากองพันพยัคฆ์น้อยจากผู้บัญชาการกองกำลัง ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กองทัพเกาหลีเหนือที่อยู่ฝ่ายคอมมิวนิสต์จำนวนกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน นายพร้อมกับรถถังเครื่องบินและปืนใหญ่จำนวนมหาศาล ได้บุกทะลวงข้ามเส้นขนานที่ สามสิบแปด ก่อนที่จะโถมกำลังเข้าบดขยี้กองทัพเกาหลีใต้ที่อยู่ฝ่ายโลกเสรีที่อ่อนแอกว่าแบบไม่เหลือชิ้นดีจนสามารถยึดกรุงโซลเมืองหลวงของเกาหลีใต้ภายในเวลาเพียงแค่สามวัน ชัยชนะที่รวดเร็วส่งผลให้เลขาธิการสหประชาชาติได้ส่งโทรเลขร้องขอการสนับสนุนความช่วยเหลือจากชาติสมาชิกซึ่งตอนนั้นโซเวียตประท้วงด้วยการเดินออกจากห้องโถงทำให้ไม่ได้วีโต้ และตอนนั้นตัวแทนสหประชาชาติของจีนก็ยังเป็นประเทศไต้หวันทำให้สหประชาชาติสนับสนุนฝั่งโลกเสรีโดยปริยายและส่งผลให้ไทยซึ่งตอนนั้นอยู่ฝ่ายโลกเสรี ตอบสนองโดยการส่งข้าวสารจำนวน สี่หมื่น ตันในรูปแบบความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และประณามการลุกรานของเกาหลีเหนือผ่านช่องทางการทูต อย่างไรก็ตามทางสหประชาชาติได้แนะนำให้รัฐบาลไทยพิจารณาหน่อยว่าจะสามารถส่งทหารเข้าร่วมช่วยในสงครามเกาหลีได้หรือเปล่า รัฐบาลไทยในเวลานั้นหรือรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามตัดสินใจส่งทหารจากทั้งสามเหล่าทัพประกอบด้วยทหารบกผลัดแรกจำนวนหนึ่งกรมที่มีทหารอยู่จำนวน สี่พัน นายที่คัดมาจากอาสาสมัครมากกว่า หนึ่งหมื่น นายจัดตามแบบทัพสหรัฐเพื่อความสะดวกในการเข้าช่วย มีการส่งกองกำลังบางส่วนไปยังเกาหลีในเดือนสิงหาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เพื่อรับมอบยุทโธปกรณ์ตามมาตรฐานของสหรัฐเนื่องจากอาวุธหมวกเหล็กและเครื่องสนามรบของกองทัพไทยในเวลานั้นยังต้องใช้ของช่วยเหลือจากต้นสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารที่ไปได้เตรียมที่พักสำหรับกองกำลังหลักที่จะมาสมทบในช่วงปลายปี แม้ว่าปฏิบัติการในครั้งนี้จะมีกองทัพบกเป็นตัวหลัก ทว่าเหล่าทัพแรกที่เข้าร่วมปฏิบัติการกับกองทัพนานาชาติคือกองทัพอากาศที่ถูกส่งไปประจำการยังประเทศญี่ปุ่นเพื่อทำภารกิจลำเลียงพล ยุทธภัณฑ์ สัมภาระและไปรษณีย์ภัณฑ์ระหว่างญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ด้วยเครื่องบินลำเลียงรุ่น ซี สี่สิบเจ็ด ทั้งนี้ญี่ปุ่นเป็นฐานทัพฝ่ายของโลกเสรีในการทำสงครามเกาหลีในครั้งนี้ ความต้องการส่งกำลังบำรุงเพิ่มขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ทำให้หน่วยบินของไทย จำเป็นต้องเพิ่มปฏิบัติการจาก สอง เที่ยวต่อวันเป็น ห้า เที่ยว เมื่อเห็นว่าภารกิจของกองกำลังเริ่มหนักขึ้น กองทัพอากาศจึงส่งนักบินชุดที่สองมาสานต่อภารกิจ เหล่านักบินไทยต้องเสี่ยงอันตรายทำการบินเลียดผิวน้ำให้รอดพ้นจากการตรวจจับของฝ่ายศัตรูก่อนจะลัดเลาะไปตามเทือกเขา จากนั้นก็ล่อนลงจอดบนหาดทรายเพื่อส่งยุทธภัณฑ์และลำเลียงทหารบางส่วนออกจากพื้นที่ การที่พวกเขาสามารถขนส่งของได้เป็นจำนวนมาก ช่วยสนับสนุนกองทัพสหรัฐและเกาหลีใต้ที่สู้รบติดพันบนเกาะในเขตของเกาหลีเหนือ นอกเหนือจากหน่วยรบลำเลียงแล้ว หน่วยพยาบาลของทางอากาศและบุคลากรทางการแพทย์ของไทยก็มีบทบาทในการรับป่วยผู้บาดเจ็บจากเกาหลีกลับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลในญี่ปุ่น ซึ่งมีความพร้อมกว่า ขณะที่แพทย์ของไทยมีโอกาสช่วยเหลือผู้ป่วย โดยหลังจากสงครามยุติลง กองทัพอากาศไทยยังอนุมัติการส่งบุคลากรไปทำภารกิจช่วยเหลือชาวเกาหลี ที่ร่วมกับหน่วยบินของสหรัฐและอังกฤษจนภารกิจเสร็จสิ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนในการรบทางทะเลนั้น ราชนาวีไทยมีบทบาทสำคัญในการลำเลียงทหารผลัดแรกไปยังประเทศเกาหลี ประกอบด้วยเรือหลวงสีชัง และเรือสินค้าต่างประเทศที่รัฐบาลเช่ามา โดยมีเรือหลวงบางปะกงกับประแสทำหน้าที่คุ้มกันระหว่างเดินทาง ก่อนที่เรือทั้งสามจะแล่นต่อไปยังประเทศญี่ปุ่น เพื่อเข้าร่วมกับกองเรือเฉพาะกิจที่ เก้าสิบห้า ของสหประชาชาติ ในการรบทางบกนั้น ทหารไทยผลัดแรกเดินทางมาถึงท่าเรือปูซาน ช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เพื่อเข้ารับการฝึกอาวุธตามแบบสหรัฐ ซึ่งฝ่ายไทยยังไม่คุ้นเคยกับอาวุธของสหรัฐเท่าไหร่ แบบเร่งด่วนมาก ทว่าภายหลังการฝึกเบื้องต้นเพียงแค่ สิบเอ็ด วัน ทหารไทยก็ได้รับคำสั่งให้เคลื่อนพลไปยังกรุงเปียงยาง เมืองหลวงของเกาหลีเหนือ ตอนนั้นอยู่ในการปกครองของฝ่ายโลกเสรีแล้ว เพื่อทำภารกิจป้องกันสถานที่สำคัญเช่น สนามบิน สะพาน โรงพยาบาล คลังกระสุน และสถานีเรดาร์ รวมกันมากถึง สิบเก้า แห่ง ต่อจากกองทัพของฟิลิปปินส์ ในช่วงนั้นกองทัพไทยมีโอกาสปะทะกับฝ่ายศัตรู ราวๆหนึ่งกองร้อย ทหารไทยนั้นได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อย ตอนนั้นฝ่ายโลกเสรีกำลังได้เปรียบมาก แต่แล้วสงครามก็ดำเนินมาถึงการจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญ เมื่อจีนแดงตัดสินใจเข้าช่วยเกาหลี โดยตอนแรกทำกลเหมือนกับส่งมาแค่ก่อกวนให้ล่าถอยทำให้อเมริกาตายใจ แต่พอถึงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ จีนนั้นได้ยกพลแบบเต็มกำลังเป็นคลื่นมนุษย์จำนวนมหาศาล มาตีเกาหลี บางแห่งบอกว่าส่งกำลังพลมามากถึง สองแสน นาย พวกเขาบุกตะลุยแนวตั้งรับของฝ่ายโลกเสรี และสามารถตีให้มันแตกพ่ายได้ ความพ่ายแพ้ของฝ่ายโลกเสรีทำให้ทหารไทยทั้งหมดจำเป็นต้องล่าถอยออกจากกรุงเปียงยาง ด้วยรถบรรทุกและรถไฟเพื่อจัดกองกำลังใหม่ ที่เมืองแคซอง ซึ่งตอนนั้นยังอยู่กับฝ่ายโลกเสรี จากนั้นกองทัพไทยได้ถูกจัดกำลังไปเสริมปฏิบัติการของกองกำลังอังกฤษและสหรัฐทำให้มีโอกาสเข้าร่วมปฏิบัติการที่เคียงบ่าเคียงไหล่กับกองทัพสหประชาชาติอีกครั้ง ในหลายสมรภูมิ เช่น การรักษาแนวรบในสมรภูมิเบียงแต๊ก การรักษาเส้นทางกองกำลังบำรุงเมืองซังจู และการเข้าตีเมืองซาวอน ในฐานะกองกำลังรบปีกซ้าย อย่างไรก็ตามผลงานที่เด่นจนกลายเป็นวีรกรรมเล่าขานคือการรบที่เนินเขาพอกช็อปในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง นั่นเอง ช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสอง ในเดือนตุลาคม กองทัพทหารไทยได้รับคำสั่งให้ผลัดเปลี่ยนกับกองทัพสหรัฐบนเนินเขาพอกช็อป ซึ่งเป็นยุทธศาสตร์สำคัญในการป้องกันเมืองซอวอน อันเป็นฐานที่มั่นสำคัญทางยุทธวิธี เนื่องจากภารกิจนี้สำคัญมาก จึงมีการออกคำสั่งให้ทหารที่ประจำการอยู่สู้จนกว่าจะตัวตาย และจะถอยได้หากมีคำสั่งจากผู้บัญชาการเท่านั้น ผิดจากภูเขาลูกอื่นที่สามารถถอนตัวได้ตามความเหมาะสม วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม คลื่นมนุษย์จากจีนและเกาหลีเหนือได้เคลื่อนกำลังเข้าตีแนวตั้งรับด้านทิศตะวันออกของไทย แต่ถูกฝ่ายไทยยิงตอบโต้จนต้องล่าถอยกลับไป ในคืนต่อมาฝ่ายศัตรูระดมยิงฐานที่มั่นของไทยโดยปืนใหญ่และเครื่องยิงลูกระเบิด เพื่อเปิดทางให้หน่วยราวหนึ่งกองทัพบุกเข้ามาแนวป้องกันของไทยบริเวณภูเขาพอกช็อปและภูเขาสนุก ในตอนนั้นแนวหน้าของทหารไทยถูกตีแตกจนต้องล่าถอยไปถึงส่วนกลาง และเมื่อถูกตามตีมาก็มีการปะทะแบบตะลุมตุนบอลด้วยมือเปล่าและดาบปลายปืน มีการเสียหายหนักกันทั้งสองฝ่ายเลย แต่ว่าได้รับการยิงช่วยเหลือจากฝ่ายสหรัฐทำให้กองทัพจีนและเกาหลีเหนือล่าถอยกลับไปได้ ราวหนึ่งอาทิตย์หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว กองทัพจีนและเกาหลีเหนือพยายามรุกครั้งใหญ่ สุดท้ายเปิดฉากการยิงถล่มฐานสังเกตการณ์ของไทย ก่อนจะใช้ความมืดส่งทหารเข้ามาโจมตีแนวตั้งรับถึงระลอกสอง ทหารไทยนั้นต่อสู้อย่างกล้าหาญผลักดันข้าศึกจนต้องล่าถอยกลับไปอีกครั้งฝ่ายจีนและเกาหลีเหนือก็ยังใช้จังหวะที่ฝ่ายไทยกำลังอ่อนล้าส่งทหารชุดใหม่มาตีจนเกิดการรบอย่างดุเดือดอีกครั้งฝ่ายไทยนั้นเกือบเพลี่ยงพล้ำแต่การยิงสนับสนุนด้วยอาวุธหนักของสหรัฐก็ยังช่วยได้มากจนไทยสามารถผลักดันจีนและเกาหลีเหนือให้กลับไปได้อีกครั้ง ภายหลังการสู้รบสิ้นสุดพลเอกเจมส์เอแวนฟอยส์ ผู้บังคับบัญชาการกองกำลังสหประชาชาติได้มาตรวจเยี่ยมบนเนินเขาพอกช็อปและได้กล่าวกับผู้บังคับบัญชาการกองพันของไทยว่าข้าพเจ้าไม่มีความสงสัยในจิตใจอันกล้าหาญของคนไทยอีกแล้วพร้อมกับมอบฉายาให้กับกองพันนี้ว่า Little Tiger พยัคฆ์น้อยที่ต่อสู้โดยความกล้าหาญจนสามารถรักษาแหล่งที่มั่นสำคัญแม้จะมีกองกำลังน้อยกว่าศัตรูมากก็ตาม การต่อสู้รบบริเวณเนินพอกช็อปทหารไทยยังคงปฏิบัติหน้าที่เคียงข้างกองกำลังสหประชาชาติอย่างห้าวหาญในสมรภูมิสำคัญหลายครั้งเช่นการจัดชุดลาดตระเวนที่ใช้กำลังขนาดเล็กที่ต้องอาศัยความคล่องตัว เพื่อซุ่มโจมตีและจับเชลยฝ่ายตรงข้ามบริเวณพื้นที่ใกล้ภูเขาเดอะฮุกและลิตเติ้ลรอยัลสตาร์ทางทิศตะวันตกของแม่น้ำอันจินในแนวรบของเจมส์ทาวน์ตอนนั้นไทยได้เข้าปะทะกับฝ่ายศัตรูที่มีจำนวนมากกว่าจนฝ่ายไทยพลีชีพไปเจ็ดนายแต่สามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูหนักมาก นอกจากนี้กองร้อยอาวุธหนักของไทยก็ยังมีส่วนสำคัญในการป้องกันที่มั่นจำนวนแปดแห่งโดยการประสานยิงแนวกับฝ่ายสหรัฐนั่นเอง ต่อมาสงครามทางฝั่งของฝ่ายเสรีนิยมและฝ่ายคอมมิวนิสต์ก็ได้ยิงกันเรื่อยมาโดยที่ไม่มีฝ่ายใดแพ้หรือฝ่ายใดชนะ จนกระทั่งมีคำสั่งให้ทุกฝ่ายหยุดยิงตามข้อตกลงสงบศึกในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ถือเป็นการสิ้นสุดการสู้รบสำหรับทหารไทยอย่างเป็นทางการ ภายหลังข้อตกลงสงบศึกกำลังพลของไทยได้ปฏิบัติหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยตามพื้นที่ต่างๆร่วมกับกองกำลังสหประชาชาติโดยฝ่ายสหรัฐได้ช่วยทำการอบรมและฝึกสอนภารกิจด้านต่างๆเพื่อยกระดับความสามารถในการสู้รบของกองทัพไทยด้วย ทางกองทัพไทยได้ถอนทหารแล้วเสร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า คงเหลือเพียงกองทัพอากาศที่ยังปฏิบัติหน้าที่เพื่อมนุษยธรรมจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถือเป็นการปิดฉากภารกิจของทหารไทยในสงครามเกาหลีอย่างเป็นทางการแม้ว่าการสู้รบใหญ่จะจบสิ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ก็ตามแต่ว่าเนื่องจากไม่มีการยอมรับจากทั้งสองฝ่ายว่าฝ่ายใดแพ้หรือฝ่ายใดชนะกันแน่สงครามเกาหลีก็ยังไม่เคยจบเลยจนถึงปัจจุบันเป็นเพียงแค่การหยุดยิงเท่านั้นในสงครามครั้งนี้มีทหารไทยตาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นายได้รับบาดเจ็บ สามร้อยสิบแปด นายและสูญหายอีกห้าราย ทั้งหมดนั้นเป็นไปเพื่อการปกป้องเอกราชของเกาหลีใต้ ความเสียสละดังกล่าวได้รับการสดุดีและยกย่องจากเกาหลีใต้โดยการสร้าง อนุสาวรีย์ทหารไทยณจังหวัดคยองกีพร้อมจัดพิธีรำลึกให้ทุกๆปีด้วย ปัจจุบันกองทัพเกาหลีใต้ยังส่งความช่วยเหลือมาให้ครอบครัวทหารผ่านศึกในช่วงโควิด สิบเก้า เริ่มระบาดขณะเดียวกันทหารไทยยังถูกเชิญให้ส่งคนเข้ามาประจำกองร้อยเกียรติยศของกองบัญชาการสหประชาชาติในเกาหลีใต้ทุกปีเพื่อทำพิธีการรำลึก แม้ยังเป็นที่ถกเถียงอยู่ว่าใครเป็นผู้ชนะในสงครามเกาหลีแต่หากไม่มีการช่วยเหลือจากฝ่ายโลกเสรีในตอนนั้นก็คงไม่มีเกาหลีใต้ในทุกวันนี้ วีรกรรมในสงครามเกาหลีทำให้ทหารไทยได้รับการยอมรับและส่งผลให้ประเทศไทยก้าวขึ้นมามีบทบาทในสงครามเย็นมากขึ้น ซึ่งหลังจากนี้ไทยจะกลายเป็นฐานหลักของฝ่ายโลกเสรีในการสู้ศึกใหญ่อีกหลายครั้งเช่นสงครามเวียดนามและสงครามปราบปรามคอมมิวนิสต์นั่นเอง